อยู่ในห้อง รายงานสถานการณ์น้ำท่วม ตอนนี้มีปลาเสือรอเข้ามาในบ้าน เฮ้ย
สวยมาก นี่คือปลาเสือไม่อาจจะไม่ใช่ปลาเสือต่อ ตอนนี้บ้านเราเป็นเหมือนอควาเรียม โดยมีน้ำอยู่ด้านล่างเพียงเล็กน้อย และน้ำด้านนอกเป็น1 เมตร มันหายเข้าไปแล้ว มันมาโผล่นี่แล้ว นี่ไม่ใช่ตู้ปลาแต่อย่างใด นี่คือประตูบ้าน
ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ตรงมุม
ไปแล้ว
เรามาดูสภาพข้างนอก ที่มันอยู่ นั่นคือตู้ปลา และในบ้านคือนอกตู้ปลา ที่แท้แล้วเราอยู่ในตู้ปลานี่เอง และนั่นคือบ้านตรงข้าม ระดับน้ำข้างนอก ประมาณ1 เมตร ส่วนระดับน้ำในบ้าน ประมาณ ไม่ถึง2 มิล สิ่งของที่ยกขึ้น ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ห้องน้ำ เป็นส่วนที่อาจจะมีการซึมของน้ำเข้ามาได้ ซิงค์น้ำ มีการแตก2ที่ แต่ก็ได้ทำการซ่อมเรียบร้อย หลังบ้านซึ่งสูงกว่าหน้าบ้าน แต่ก็มีระดับน้ำ ที่จะเข้าประตู แต่เนื่องจาก ทำที่กั้นเอาไว้ ตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีปลาอยู่มากมาย เราไปหน้าบ้านกันต่อ ดูได้จากระดับน้ำที่แทบจะไม่มีเป็นบางจุดเพียงในบ้านเท่านั้น แต่นอกบ้านกลับถูกป้องกันไว้ได้ ด้วยผนังหลากชั้น กันน้ำกระแทก กระสอบทรายซึ่งท่วมไปแล้ว ถุงสีส้ม ตามด้วยปืนกาว และดินน้ำมันเป็นชั้นสุดท้ายด้านในสุด วิธีป้องกันที่สามารถป้องกันน้ำได้และสามารถดำรงชีวิต อยู่กับน้ำได้ จบข่าว